เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกกลุ่มนักเคลื่อนไหวกันบ้างเขาออกมาประณามผู้ก่อเหตุอุกอาจที่มีการยิงเทรันข้าวต้มในอำเภอหาดใหญ่นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพค่ะออกแถลงการประณามผู้ก่อเหตุยิงอุกอาจร้านข้าวต้มกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะพร้อมเสนอ3ข้อเรียกร้องป้องกันการเกิดเหตุซ้ำค่ะ จากเหตุสะเทือนขวัญบุกยิงอุกอาจเทรันข้าวต้มกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะและวันที่22ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน2รายแล้วก็บาดเจ็บ3รายส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ประชาชนที่ได้ยินข่าวเป็นอย่างมากนะ
ครับ
ทำให้เรียกว่าเนี่ยค่ะเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วครับสมาคมผู้บริโภคสงขลาเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสงขลาและก็ศูนย์ภาคใต้ตอนล่างเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพและเยาวชนแล้วก็คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นต้นเนี่ยค่ะเขาได้รวมกันแถลงการและก็ยื่นหนังสือปิดผนึกถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาพร้อมชูแผ่นป้ายที่แสดงถึงโทษและก็ผลกระทบจากการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
สำหรับแถลงการในครั้งนี้นะครับเพื่อสนองข้อเรียกร้องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาใน3ประเด็นด้วยกันได้แก่การกำกับดูแลการพกพาอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้มีการออกมาตรการในการควบคุมการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะอย่างเคร่งครัดการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายกันอย่างจริงจังและการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเยาวชนและก็ครอบครัวครับเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางสังคมป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไปฟังบางส่วนบางช่วงบางตอนของการแถลงการกันเลยครับ
ด้วยเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงสุขภาพและสังคม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง พร้อมทั้งขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย และผู้บาดเจ็บทุกคน นับเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจที่ประชาชนจังหวัดสงขลาชาวไทยทุกคนล้วนเศร้าโศกเสียใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บ่งชี้ให้เห็นความชัดเจนว่าพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นเหตุที่ทำให้ก่อเหตุขาดสติ กระทำเหตุอันเป็นอันตรายต่อผู้อื่นและสังคม ขอประณามการกระทำที่ใช้ความรุนแรงในครั้งนี้ และขอแสดงจุดยืนต่อการแก้ปัญหา โดยมีข้อเรียกร้องข้อเสนอดังนี้ 1. การกำกับดูแลการปกป้องอาวุธของเจ้าหน้าที่รัฐ 2. ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัด 3. การสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัว ส่งเสริมให้มีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางสังคม เพื่อปกป้องผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และพฤติกรรมเสี่ยง
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษดาอภินวะท่าวรกุลคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับหนึ่งในเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพกล่าวว่าเพื่อสร้างความตระหนักในการขายเหล้าขายสุราให้กับผู้มึนเมาควรมีการทบทวนกฎหมายควบคุมสุราหรือไม่เพื่อมีการสร้างความตระหนักต่อผู้ประกอบการที่ขายเหล้าขายเบียร์ขายสุรานะครับโดยการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการจำหน่ายสุราเป็นต้นตลอดจนการครอบครองอาวุธและการบังคับใช้กฎหมายกันอย่างจริงจังนะครับไปฟังเสียงของคณบดีกันเลยครับ
พรบในการควบคุมสุราเนี่ยนะครับจริงๆอยากจะเสนอให้มีการตระหนักถึงเรื่องของการจำหน่ายนะครับ สุราให้กับคนมึนเมาเนี่ยนะครับว่าผู้ที่จำหน่ายที่เป็นผู้ฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ยมาตรา 29 อนุมาตรา 2 เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นไหมที่กฎหมายต้องบัญญัติให้เขาต้องร่วมรับผิดทางแพ่งเพื่อเยียวยาความเสียหายที่เกิดจากการฝ่าฝืนเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งถ้ามีบทบัญญัติที่ชัดแจ้งเนี่ยผมคิดว่าในการบังคับใช้จริงๆเนี่ยเขาจะระมัดระวังตัวพอสมควรส่วนในเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการมีอาวุธปืนเนี่ยนะครับไว้ในครอบครองจริงๆพรบ อาวุธปืนเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆโทษมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเพียงแต่มาตรการในการบังคับใช้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีมากน้อยหรือไม่เพียงพอยังไงเนี่ยผมว่าวันนี้สังคมต้องตอบกันครับวันนี้ก็ถึงเวลาหรือเปล่าที่เราอาจจะต้องมาทบทวนโดยเฉพาะนโยบายในเรื่องของการควบคุมนะครับอาวุธปืนนะครับ